สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ปู้จะชวนมาทำสังขยาใบเตยค่ะ แต่ในสูตรนี้เราจะใช้เป็นใบเตยผงนะคะ แทนใบเตยสดๆนะคะสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการหาใบเตยสดนะคะ หรือคนที่อยู่ต่างประเทศ ก็สามารถซื้อหาตัวใบเตยผงนี่กลับไปติดบ้านไว้ได้เลยนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาละลายใบเตยผงก่อนค่ะ ใส่ใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยผงลงไปในน้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันดีนะคะ ผงใบเตยนี่ละลายง่ายค่ะ ไม่ตกตะกอน อันนี้ปู้ขึ้นรูปมาให้ดูนะคะ ยี่ห้อนี้เดี๋ยวจะใส่พิกัดสั่งซื้อที่ใต้คลิปให้นะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อมาใช้บ้างค่ะ เมื่อคนจนละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะพักในส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะ จากนั้นก็เตรียมชามมา1ใบค่ะ เราก็จะใส่ตัวหัวกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่3ฟองค่ะ ใช้ทั้งฟองเลยนะคะ ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ตัวน้ำตาลทรายค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตัวตะกร้อมือนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ คนให้ตัวไข่ไก่นะคะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวกะทิเลยค่ะ แล้วก็ให้น้ำตาลทรายละลายดีด้วยนะ ต่อไปก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เกลือที่ปู้ใช้เนี่ยปู้จะใช้เป็นเกลือชมพูนะคะ ใส่ลงไปเพื่อตัดรสนะคะ ให้มีความเค็มปะแล่มปะแล่ม จากนั้นนะคะก็จะเติมนมข้นหวานค่ะ ใส่นมข้นหวานลงไป อันนี้จะเพิ่มความหวานนอกเหนือจากน้ำตาลทรายนะคะ จะให้ความหอมมันค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความหอมมันนะคะ ด้วยนมข้นจืดค่ะ เลือกใช้ยี่ห้อนะคะ ที่คุณชอบได้เลยค่ะ แล้วก็จะเติมตัวแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ แป้งข้าวโพดนี่จะทำให้ตัวสังขยาของเรานะคะ มีความข้นค่ะ จากนั้นก็จะเติมตัวน้ำใบเตยนะคะ ที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ลงไป ใช้ตะกร้อมือเหมือนเดิมค่ะ คนให้ส่วนผสมนะคะ ละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะใช้เวลาคนสักครู่หนึ่งจนกระทั่งตัวแป้งข้าวโพดนะคะ มันละลายไปกับตัวน้ำใบเตยน้ำกะทิหมดนะคะ แล้วก็ไม่เหลือเป็นเศษผงนะคะ เป็นเศษเม็ดๆนะคะ ของตัวแป้งข้าวโพดค่ะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวแป้งข้าวโพดละลายไปจนเกือบหมดแล้วนะคะ ก็คนต่ออีกนะคะ จนเรามั่นใจว่าเหลือน้อยที่สุดค่ะ จากนั้นนะคะก็จะทำการกรองนะคะ กรองตัวสังขยาของเราด้วยตะแกรงตาถี่ๆนะคะ ต้องใช้ตะแกรงแบบนี้นะคะ ถึงจะกรองเอาเศษไข่เศษผงแป้งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ตัวส่วนผสมของสังขยาใบเตยที่เนียนแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำไปกวนได้เลยค่ะ อันนี้ปูใส่น้ำในหม้อประมาณครึ่งหม้อนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟกลางจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะ แล้วก็ใส่ตัวกระทะของเรานะคะ วางลงไป ต้องมั่นใจว่าตัวก้นกระทะของเราไม่ได้สัมผัสกับน้ำนะคะ ทีนี้ก็จะเริ่มกวนนะคะ เราก็จะกวนไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างการกวนนี้ปู้ก็เปลี่ยนมือบ้างนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการกวนพอประมาณนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆค่ะ เราต้องกวนตลอดเวลานะคะ ก็หยุดพักมือได้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วต้องรีบคนต่อค่ะ นี่พอเมื่อยมือนะคะ ก็สลับมือบ้างค่ะ เปลี่ยนมาใช้มือซ้ายบ้าง ใช้มือขวาบ้างแล้วแต่ค่ะ แต่ก็ให้คนไปในทิศทางเดียวกันเสมอค่ะ นี่ก็กวนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ตัวสังขยาของเรานะคะ เริ่มขึ้นฟองแล้ว เริ่มจะมีความเดือดแล้วค่ะ ก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ สลับมือบ้างอะไรบ้างก็ทำไปใจเย็นๆอย่างที่บอกนะคะ ทำงานแบบนี้นะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ พอกวนมาถึงตรงนี้นะคะ ตัวสังขยาของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ก็เริ่มมีความหนืดนิดๆแล้วนะคะ อันนี้ใกล้จะได้ที่แล้วต้องกวนต่ออีกสักครู่หนึ่งค่ะเนี่ยค่ะ พอเรากวนมาจนถึงระดับที่เริ่มฝืดๆมือนะคะ แล้วก็เห็นรอยตะกร้อชัดเจนแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ ตอนนี้ปิดไฟได้นะคะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเนยนะคะ ใส่เนยสดลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนให้ตัวเนยละลายค่ะ อันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ พอเนยละลายเสร็จแล้ว ก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าตัวผงใบเตยนี่นะคะ เอามาทำเอามาใช้แทนใบเตยสดได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ ตอนกวนนี่นะคะ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วเลยค่ะ นี่นะคะ ปูก็คนนะคะ คนให้ดูว่าเนี่ย อันนี้คือได้ที่แล้วนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะกวนเพียงแค่พอสุกนะคะ พอเห็นรอยตะกร้อนะคะ แล้วก็ใส่เนยทันทีเลย อันนี้ก็คือจบแล้วนะคะ ไม่กวนนานนะคะ ถ้ากวนนานนี่นะคะ สูตรที่ใส่แป้งนี่เขาจะหนืดค่ะ เวลาที่เขาเย็นตัวลงนะคะ เอาแบบนี้กำลังพอดีค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะว่าคลิปหน้าจะมีเมนูอะไรมานำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ